ถึงโอกาสของตัวเองในการลงสนามในช่วงครึ่งหลังของเมื่อวานนะครับอ่าครับก็ก็ก็ขอขอบคุณโค้ชครับที่ให้โอกาสให้ผมได้ลงเล่นในในช่วงครึ่งหลังของเกมที่แล้วครับผมก็ก็ผมก็ทําให้เต็มที่ที่สุดในเมื่อวานที่แล้วครับส่วนตัวที่ว่ามีอะไร ก็มีหลายอย่างครับตอนนี้ผมก็พยายามที่จะถามถามโค้ชถามสตาฟโค้ชทุกๆกคนดูครับว่าข้อเสียของผมคืออะไรข้อเดียวของผมคืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะได้ปรับกันต่อไปครับคระสผมสาภาพร่างกายของตัวเองตอนนี้เป็นไงบ้างครับก็ตอนนี้ผมว่าร่างกายผมก็โอเคครับก็กลับมาฟิตฟิตสมบูรณ์แต่ก็อาจจะแบบไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์มากเพราะว่าเราก็มีการกักตัวกันด้วยอะไรเงี้ยทุกทุกคนนะครับผมว่า พูดถึงสถานการณ์ของทีมแล้วที่ต้องการใช้ชนะอีกสองเกมนับจากนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนก็ทําหน้าที่ของเองดีที่สุดอยู่แล้วครับแล้วก็ผลการแข่งขันมันจะออกมาเป็นยังไงมันก็อีกส่วนหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าพวกเราก็ทําเต็มที่ทุกคนอยู่แล้วครับเป้าหมายของตัวเองครับในเกมต่อไปครับที่จะเจอับบีแบงค์ได้ตั้งเป้าหมายส่วนตัวอะไรบ้างครับในการแบบดีที่เป็นยี่สามคนหรือว่าโอกาสการลงสนามเป็นตัวจริงอะไรเงี้ยครับก็ผมก็อยากมีชื่อเป็นยี่สามคนครับแล้วก็ ถ้าได้ลงได้เล่นก็จะพยายามทําให้เต็มที่ที่สุดครับแล้วก็จะพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ครับผมฝากถึงแฟนบอลชาวไทย,ยนะครับที่สนใจชื้อมาแต่ยุเอีย๊ยครับก็ช่วยส่งกำลังใจกันมาเอยอะนะครับผมพวกเราจะทําให้เต็มที่สุดครับ